สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกที่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่อยู่ในตัวเรานี่แหละครับ แล้วก็ส่งผลกับเรามากๆด้วย นั่นก็คือไมโครไบโอมหรือระบบนิเวศของจุลินทรีย์นี่เองครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลเชิงลึกหลายส่วนเลยนะคะ ที่จะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วไมโครไบโอมคืออะไรกันแน่
ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจมันให้มากขึ้นนะครับ ว่ามันคืออะไรทำไมมันสำคัญ แล้วความสมดุลมันจำเป็นยังไง และเราจะดูแลมันได้ยังไงบ้าง
ค่ะ บางคนถึงกับเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนอวัยวะเสริมของเราเลยนะคะ ความเชื่อมโยงมันน่าทึ่งมาก โดยเฉพาะที่ลำไส้กับสมอง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงนี้ก่อนเลยดีไหมครับว่า จริง ๆ แล้วคำว่าไมโครไบโอตากับไมโครไบโอมมันต่างกันยังไงบ้างครับ
อ่าค่ะคำถามดีเลยค่ะ คือจริง ๆ มันใกล้เคียงกันนะคะไมโครไบโอตาเนี่ยจะหมายถึงกลุ่มของตัวจุลินทรีย์ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อราที่อยู่ในร่างกายเรา
อ๋อ คือตัวจุลินทรีย์เพียว
ใช่ค่ะ ส่วนไมโครไบโอมเนี่ยจะหมายถึง ชุดยีนทั้งหมดของจุลินทรีย์เหล่านั้นรวมกัน ซึ่งพอพูดถึงยีนเนี่ยมันน่าทึ่งมากนะคะ เพราะจำนวนยีนของจุลินทรีย์ในตัวเราเนี่ยมันมากกว่ายีนของมนุษย์เองแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
ๆ โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละคนก็จะมีชุดยีนจุลินทรีย์หรือไมโครไบโอมเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย
และเจ้าพวกนี้มันมาอยู่กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เหมือนกับว่าติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนคลอดเลย วิธีการคลอดนี่มีผลมากนะคะ อย่างการคลอดธรรมชาติเนี่ย ทารกจะได้รับจุลินทรีย์ดีๆ จากช่องคลอดของแม่โดยตรงเลย
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นการผ่าคลอดก็จะได้รับจุลินทรีย์จากผิวหนังของแม่ จากบุคลากรทางการแพทย์ หรือจากสิ่งแวดล้อมในห้องคลอดมากกว่า ซึ่งจุดเริ่มต้นตรงนี้ล่ะค่ะ ที่มันส่งผลต่อการพัฒนาภูมิคุ้มกันของเด็กในระยะยาวได้เลย
หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นนมแม่นี่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะในนมแม่มีทั้งโปรไบโอติกคือตัวจุลินทรีย์ดีๆ แล้วก็มีพรีไบโอติกซึ่งเป็นเหมือนอาหารให้จุลินทรีย์ดีพวกมันอีกที ก็คือช่วยวางรากฐานให้ระบบนิเวศจุลินทรีย์ของเด็กแข็งแรงตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
พอโตขึ้นมา ปัจจัยต่างๆ ก็คงเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม อาหารการกินที่เราเลือก
ถูกต้องค่ะ อาหารนี่มีผลมากเลย อย่างอาหารหมักดองที่เรารู้จักกันดี อย่างกิมจิโยเกิร์ต พวกนี้ก็มีจุลินทรีย์ดี
ครับครับ
แล้วก็ยาปฏิชีวนะ อันนี้ก็ตัวแปรสำคัญเลย ความเครียด อายุก็ล้วนมีส่วนปรับเปลี่ยนหน้าตาของไมโครไบโอมของเราไปได้เรื่อยๆ ค่ะ
งั้นเรามาดูบทบาทสำคัญของมันกันบ้างดีกว่าครับ โดยเฉพาะที่ลำไส้ที่ว่าเป็นชุมชนใหญ่สุดเลย
ใช่ค่ะ ที่ลำไส้หรือกัตไมโครไบโอมเนี่ย จุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญมากเรื่องแรกเลยคือช่วยย่อยอาหารค่ะ โดยเฉพาะใยอาหารหรือไฟเบอร์ที่ร่างกายเราย่อยเองไม่ได้
อ๋อ ที่เรากินผักผลไม้เข้าไปเยอะ
ใช่ค่ะ พอจุลินทรีย์ย่อยไฟเบอร์แล้วเนี่ย มันจะผลิตสารที่มีประโยชน์ออกมาหลายอย่างเลย ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือกรดไขมันสายสั้น หรือ SCFAs อย่างเช่น butyrate
Butyrate
ค่ะ butyrate นี่เป็นเหมือนแหล่งพลังงานชั้นเยี่ยมให้กับเซลล์ผนังลำไส้โดยตรงเลยค่ะ ช่วยให้ผนังลำไส้แข็งแรงทำงานได้ดี
ไม่ใช่แค่เรื่องย่อยอาหารอย่างเดียวสินะครับ เหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องระบบเผาผลาญ การจัดการไขมัน หรือแม้แต่ความอยากอาหารด้วย
ถูกต้องค่ะ มันเกี่ยวข้องกันหมดเลย แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกว่า 70%อยู่ที่ลำไส้นะคะ
โห เยอะมาก
ค่ะ จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นครูฝึก คอยสอน คอยกระตุ้น ให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานอย่างมากไป ไม่น้อยไป อย่างแบคทีเรียบางชนิด เช่น Clostridium butyricum บางสายพันธุ์ที่ผลิต butyrate ได้เนี่ย ก็ยังช่วยเสริมสร้างชั้นเมือกที่ผนังลำไส้ให้หนาขึ้น เป็นเหมือนเกราะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาได้ง่าย ๆ ค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วที่เมื่อที่เราเกริ่นกันไว้เรื่องความเชื่อมโยงกับสมอง อันนี้น่าสนใจมากครับ แกนลำไส้สมองหรือ gut brain axis
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ มันคือการสื่อสารสองทางตลอดเวลาระหว่างลำไส้กับสมอง ผ่านหลายช่องทางมาก ทั้งเส้นประสาทโดยตรงเลย อย่างเส้นประสาทเวกัส vagus nerve
ครับ
ผ่านระบบฮอร์โมน โดยเฉพาะแกน HPA ที่เกี่ยวกับความเครียด แล้วก็ผ่านระบบภูมิคุ้มกันด้วย ที่สำคัญคือจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยสามารถผลิตสารสื่อประสาทได้เองเลยนะคะ อย่างเช่นเซโรโทนินที่เรารู้จักกันดีว่าเกี่ยวกับอารมณ์
โอ้โห ผลิตซีโรโทนินได้เองเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ผลิตที่ลำไส้นี่แหละค่ะ มันก็เลยส่งผลต่ออารมณ์ ความรู้สึกหรือความเครียดของเราได้โดยตรงเลย
นี่เองสินะครับ ที่ทำให้มีคนพูดว่าลำไส้คือสมองที่สองคือมันเชื่อมกันขนาดนี้ความเครียดจากสมองก็ส่งผลมาที่ลำไส้ได้
ถูกต้องค่ะ เวลาเราเครียดมากๆ อาจจะท้องไส้ปั่นป่วนได้
ครับครับเป็นบ่อยเลยครับ
แล้วในทางกลับกัน สุขภาพของลำไส้ และชนิดของจุลินทรีย์ที่เรามี ก็ส่งสัญญาณกลับไปมีผลต่อสมอง อารมณ์ หรือแม้แต่พฤติกรรมของเราได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่ลำไส้ ที่ผิวหนังกับในช่องปากก็มีระบบนิเวศจุลินทรีย์ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ ที่ผิวหนังหรือ Skin Microbiome ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันด่านแรกตามธรรมชาติเลย ช่วยลดผลกระทบจากแสง UV ช่วยควบคุมการอักเสบ
ถ้ามันเสียสมดุลไปล่ะครับ
ถ้าสมดุลเสียไปก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาผิวหนังได้ค่ะ อย่างเช่นสิว ที่อาจจะเกี่ยวกับแบคทีเรีย Cutibacterium acnes หรือเชื้อรามาลาเซเซีย หรืออย่างผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ก็เชื่อว่าเกี่ยวกับการเสียสมดุลของไมโครไบโอมที่ผิวหนังเหมือนกัน
อ๋อครับ แล้วในช่องปากล่ะครับ
ในช่องปากหรือ oral microbiome ก็มีความหลากหลายของจุลินทรีย์รองลงมาจากลำไส้เลยนะคะ ก็มีหน้าที่ช่วยป้องกันปัญหาเหงือก ป้องกันฟันผุ ลดปัญหากลิ่นปาก
ถ้าตรงนี้เสียสมดุลก็คงเกิดปัญหาเหงือกอักเสบฟันผุได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นคือ บางทีเชื้อที่ไม่ดีในช่องปากเนี่ย มันอาจจะหลุดลงไปก่อกวนที่ระบบทางเดินอาหารส่วนอื่น หรือแม้กระทั่งเข้าสู่กระแสเลือด ก่อปัญหาที่อื่นต่อได้อีกค่ะ
ฟังดูแล้วการรักษาสมดุลนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ และภาวะที่สมดุลมันเสียไปที่เรียกว่า dysbiosis เนี่ย มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ ดูน่ากังวลเหมือนกัน
ค่ะ สาเหตุหลักๆ ที่เราเจอกันบ่อยเลยก็คือ การใช้ยาปฏิชีวนะ หรือ antibiotics นี่แหละค่ะ เพราะยาพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันฆ่าเชื้อแบบไม่เลือกหน้า คือฆ่าทั้งเชื้อก่อโรค แล้วก็ฆ่าจุลินทรีย์ดีๆ ที่มีประโยชน์ในลำไส้เราด้วย
พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ พอมันกวาดล้างไปเยอะๆ เนี่ย ก็เปิดโอกาสให้เชื้อบางตัวที่ไม่ค่อยดี แต่ทนยา หรือปกติถูกควบคุมไว้ด้วยเชื้อดีเนี่ย มันจะเริ่มเติบโตขึ้นมาแทนที่ได้ อย่างเช่น เชื้อ Clostridium difficile หรือ C. diff เนี่ยค่ะ อันนี้ตัวร้ายเลยอาจทำให้เกิดลำไส้อักเสบรุนแรงได้โดยเฉพาะในคนที่ได้รับยาปฏิชีวนะนานๆ
น่ากลัวจังครับ นอกจากยาแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
อาหารการกินนี่ก็ปัจจัยใหญ่เลยค่ะ อาหารยุคใหม่ ๆ ที่เรากินกันเยอะๆ พวกอาหารแปรรูปสูงๆ น้ำตาลเยอะๆ ไขมันสูง
ครับ พวกฟาสต์ฟู้ดขนมหวาน
ๆใช่ค่ะ หรือแม้แต่สารปรุงแต่งบางอย่างในอาหาร อย่างเช่นน้ำตาลเทียมบางชนิด หรือสารที่ทำให้อาหารข้นๆ หรือที่เรียกว่า emulsifier พวกนี้ก็มีงานวิจัยว่ามันไปรบกวนสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ค่ะ
ความเครียดการพักผ่อนน้อยก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
เกี่ยวมาก ๆ เลยค่ะ ความเครียดเรื้อรัง การนอนหลับไม่เพียงพอ พวกนี้ส่งผลเสียต่อทั้งระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็กระทบสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยค่ะ
แล้วพอสมดุลมันเสียไปหรือเกิด dysbiosis เนี่ย มันเชื่อมโยงกับโรคอื่น ๆ ด้วยไหมครับ หรือแค่ทำให้ท้องไส้ไม่ค่อยดี
โอ้โห เชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังหลายชนิดเลยค่ะ ที่ชัดเจนหน่อยก็คือกลุ่มโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง อย่างเช่น IBD Inflammatory Bowel Disease หรือลำไส้แปรปรวน IBS Irritable Bowel Syndrome
ครับ
ซึ่งโรคพวกนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังในลำไส้ แล้วก็อาจจะสัมพันธ์กับภาวะที่เรียกว่าลำไส้รั่วหรือ leaky gut ด้วยค่ะ
ลำไส้รั่ว คือยังไงครับ
คือปกติเซลล์ผนังลำไส้เราจะเรียงตัวชิดกันแน่นเลยค่ะ เพื่อควบคุมการดูดซึมสารอาหาร แล้วก็ป้องกันไม่ให้สารพิษหรือเชื้อโรคผ่านเข้ามาง่าย ๆ แต่ในภาวะลำไส้รั่วเนี่ย การยึดเกาะกันระหว่างเซลล์มันหลวมลงทำให้สารที่ไม่ควรผ่าน หรือแม้แต่แบคทีเรียบางส่วนมันเล็ดลอดผ่านผนังลำไส้เข้าไปในร่างกายได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดการอักเสบตามมาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วนอกจากโรคเกี่ยวกับลำไส้โดยตรงล่ะครับ
ก็ยังมีการศึกษาที่เชื่อมโยง dysbiosis กับเบาหวานชนิดที่ 2 แล้วก็โรคอ้วนด้วยค่ะ กลไกมันอาจจะซับซ้อนหน่อย แต่ก็เชื่อว่าเกี่ยวกับการดื้อต่ออินซูลิน การลดลงของแบคทีเรียดีๆ ที่ผลิตบิวทิเรต หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงสัดส่วนของกลุ่มแบคทีเรียหลักๆ ในลำไส้ อย่างกลุ่ม Firmicutes กับ Bacteroidetes
สองกลุ่มนี้มันต่างกันยังไงนะครับ
คือมันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ 2 กลุ่มในลำไส้นะคะ บางงานวิจัยก็พบว่าในคนอ้วนหรือคนเป็นเบาหวานอาจจะมีสัดส่วนของ Firmicutes มากกว่า Bacteroides ซึ่งอาจจะส่งผลต่อวิธีที่ร่างกายดึงพลังงานจากอาหาร หรือการสะสมไขมันได้ แต่เรื่องสัดส่วนนี้ก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนมากๆเลยค่ะ
ครับ แสดงว่ามันซับซ้อนแล้วก็อาจจะต้องดูเป็นรายบุคคลไป
ใช่ค่ะ มันเลยมีแนวคิดเรื่อง personalized medicine หรือการแพทย์จำเพาะบุคคลมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต การวิเคราะห์ไมโครไบโอมของแต่ละคน อาจจะช่วยให้เราเลือกวิธีการรักษาหรือป้องกันโรคที่เหมาะกับคนคนนั้นได้ดีขึ้นค่ะ
ยังมีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องสมมติฐานสุขอนามัย หรือ Hygiene Hypothesis อันนี้เกี่ยวกับไมโครไบโอมยังไงครับ
อ๋อค่ะ สมมุติฐานนี้พูดถึงว่า ในปัจจุบันเนี่ย โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้ว เด็กๆ อาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดเกินไปทำให้ไม่ค่อยได้สัมผัสกับจุลินทรีย์ที่หลากหลายเหมือนในสมัยก่อน
ครับ เพราะเราเน้นความสะอาดกันมาก
เหมือนขาดการฝึกฝน ขาดการเรียนรู้ที่จะแยกแยะว่าอะไรเป็นมิตร อะไรเป็นศัตรู หรือว่าควรจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ มากน้อยแค่ไหน ก็เลยอาจจะทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดปฏิกิริยาภูมิไวเกิน หรือเกิดโรคภูมิแพ้ หรือแม้แต่โรคแพ้ภูมิตัวเอง autoimmune disease ได้ง่ายขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอเราเข้าใจปัญหาแล้วก็ความสำคัญของสมดุลแล้ว ทีนี้แนวทางการดูแลหรือฟื้นฟูไมโครไบโอมของเราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ
เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ คือการปรับพฤติกรรมแล้วก็เรื่องอาหารการกินของเราเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดคือทานอาหารให้หลากหลายเข้าไว้ โดยเฉพาะเน้นพวกที่มีใยอาหารสูง
ก็คือผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีถั่วต่าง
ๆใช่เลยค่ะ เพราะใยอาหารพวกนี้เป็นอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ดีในลำไส้เรา แล้วก็พยายามลดอาหารแปรรูปน้ำตาลสูง ไขมันอิ่มตัวสูงๆลง
การออกกำลังกายจัดการความเครียดพักผ่อนให้พอก็คงช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ช่วยมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การหาวิธีจัดการกับความเครียด เช่น การทำสมาธิ หรือการพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพลำไส้และไมโครไบโอมค่ะ
แล้วการเสริมด้วยสิ่งที่เรียกว่า probiotics หรือ prebiotics ล่ะครับ ที่เราได้ยินบ่อยๆ มันช่วยได้จริงไหมครับ
ช่วยได้ค่ะ แต่ต้องเข้าใจความแตกต่างนิดนึงนะคะ โปรไบโอติกส์คือจุลินทรีย์ดีๆ ที่มีชีวิตอยู่เลยค่ะ เราจะได้รับจากการกินอาหารหมักดอง อย่างโยเกิร์ต กิมจิ คีเฟอร์ หรือจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ส่วนพรีไบโอติกส์ไม่ใช่ตัวจุลินทรีย์นะคะ แต่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดี โดยเฉพาะพวกใยอาหารชนิดพิเศษที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้ แต่จุลินทรีย์ดีเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่น ในกระเทียม หัวหอม หน่อไม้ฝรั่ง กล้วยดิบอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ คืออันนึงเป็นตัวจุลินทรีย์ อีกอันเป็นอาหารให้มัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกทำคือ Synbiotics อันนี้คือการรวมเอาทั้ง Probiotics และ Prebiotics เข้าไว้ด้วยกันเลย เพื่อส่งเสริมการทำงานซึ่งกันและกัน
แล้วเวลาเราจะเลือกกินพวกนี้ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จุดสำคัญเลยคือต้องดูที่สายพันธุ์ของจุลินทรีย์ค่ะ เพราะโปรไบโอติกส์แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีคุณสมบัติมีประโยชน์ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ากินโปรไบโอติกส์อะไรก็ได้แล้วจะดีเหมือนกันหมด ต้องเลือกให้ตรงกับปัญหาสุขภาพ หรือเป้าหมายที่เราต้องการค่ะ
เข้าใจครับ คือต้องเฉพาะเจาะจงลงไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในกรณีที่การเสียสมดุลมันรุนแรงมาก ๆ อย่างเช่น ในคนที่ติดเชื้อ C. diff ซ้ำๆ แล้วดื้อต่อยาปฏิชีวนะเนี่ย ปัจจุบันก็มีนวัตกรรมที่ค่อนข้างก้าวหน้าขึ้นมาค่ะ
คืออะไรครับ
เรียกว่าการปลูกถ่ายจุลินทรีย์ในอุจจาระ หรือ Fecal Microbiota Transplantation เรียกย่อๆว่า FMT ค่ะ
โห ฟังชื่อแล้วอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ
ค่ะ แต่มันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงมากสำหรับรักษาการติดเชื้อ C. diff ที่ดื้อยานะคะ หลักการก็คือการนำเอาอุจจาระของคนที่มีสุขภาพดี ซึ่งแน่นอนว่าผ่านการตรวจคัดกรองอย่างละเอียดแล้วเนี่ย มาสกัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นจุลินทรีย์ดีๆ แล้วนำไปให้กับผู้ป่วย อาจจะโดยการส่องกล้องหรือให้ในรูปแบบแคปซูล
เพื่อไปฟื้นฟูระบบนิเวศในลำไส้ผู้ป่วย
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการส่งกองทัพจุลินทรีย์ดีเข้าไปช่วยปรับสมดุล ไปแย่งชิงพื้นที่แย่งชิงอาหารจากเชื้อที่ไม่ดี เป็นหลักการที่เรียกว่า bacterial interference นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการศึกษาเพิ่มเติมถึงความเป็นไปได้ที่จะใช้วิธี FMT นี้กับโรคอื่น ๆ ด้วย เช่นโรคลำไส้อักเสบ IBD ค่ะ
ครับ ฟังทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกเลยว่าไมโครไบโอมนี่มันเป็นเหมือน ระบบนิเวศที่ซับซ้อนมากๆ อยู่ข้างในตัวเราจริง ๆ แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพเราทั้งกายและใจอย่างลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ การดูแลรักษาสมดุลของระบบนิเวศภายในนี้ เลยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆสำหรับสุขภาพองค์รวมของเรา
จริงครับ เพราะปัจจัยในชีวิตสมัยใหม่หลาย ๆ อย่าง ทั้งอาหาร ความเครียด การใช้ยา มันดูเหมือนจะท้าทายสมดุลตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการที่สมดุลนี้ถูกรบกวน ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับการเพิ่มขึ้นของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆ ที่เราเห็นกันมากขึ้นในปัจจุบันก็ได้นะคะ การทำความเข้าใจเรื่องไมโครไบโอมเนี่ยเลยอาจจะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญในการดูแลสุขภาพในยุคนี้และยุคต่อไปเลยค่ะ
น่าคิดต่อไปจริง ๆ ครับว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ไมโครไบโอมของแต่ละคนได้ละเอียดมากขึ้น แม่นยำขึ้น มันอาจจะนำไปสู่การแพทย์ที่ แม่นยำเฉพาะบุคคล หรือ personalized medicine ได้จริง ๆ หรือเปล่า อาจจะมีคำแนะนำด้านสุขภาพ โภชนาการที่ออกแบบมาเพื่อคนคนนั้นโดยเฉพาะเลยก็ได้
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ
การใส่ใจดูแลโลกใบเล็ก ๆ ที่อยู่ในตัวเรานี่แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ดีและยั่งยืนอย่างแท้จริงก็เป็นได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกครับ
ยินดีค่ะ